สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จิมก็จะมาต้มหน่อไม้นะคะ หน่อไม้มันออกมาเยอะนะคะ หน่อไม้ กิมจูนะคะ หน่อไม้ไผ่ลืมแล้งนะคะนี่ จิมก็จะเอามาต้มใส่ถุงไว้นะคะ เอาไว้กินหลายๆวันนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ออกมาหลายหน่อเลยนะคะ ขี้เกียจ ให้มันบินนะคะ ให้มันสูงนะคะ มันรกนะคะ คือมีก็จะบางทีถ้ากินไม่ทันก็จะตัดทิ้งเลย แต่อันนี้นึกเสียดายก็จะต้มใส่ถุงไว้นะ เวลา กินกับส้มตำอะไรก็อร่อยดีนะคะเพื่อนๆ จิมก็จะเอามา ปอกเปลือกอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปต้มนะคะ เพื่อนๆ ได้หลายหน่ออยู่นะคะ แล้วก็เอามาตัดแต่งก่อนนะเพื่อนๆ ให้มันดูสวยงามนะคะ ตรงไหนที่มันเป็นเปลือกไม่ต้องเอา มันจะทำให้เสียง่ายนะคะ จิมทำไปสองครั้งแล้วนะคะ ครั้งแรกก็ อย่างที่เห็นนั่นแหละ ไหม้ดำปี๋นะคะ ครั้งที่สองก็ไม่เป็นนะคะ จิมต้มนานเกินไปมันก็เลยเปื่อยนะ ครั้งนี้จะต้มไม่ค่อยนาน เท่าไหร่นะคะ จะต้มพอประมาณนะคะ ต้มไม่นานมันก็ขมอีกเนาะเพื่อนๆเนาะ ทำยากอยู่เหมือนกันนะคะ แต่จิมก็ทำเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะต้มเตาถ่านแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เอาไว้กินเวลาจิ้มน้ำพริกกะปิหรือกินส้มตำอะไรอย่างนี้นะคะ จิมก็จะต้ม ใส่ใบน้อยหน่านะคะ ก็บอกใส่ใบน้อยหน่าแล้วมันจะจืดนะคะ ก็เลยต้มใส่ใบน้อยหน่านะคะ นี่ตอนนี้ก็ต้มจนน้ำแห้งแล้วนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปใส่ถุงกันนะคะ มีหน่อไม้หวานต้นหนึ่งนะคะ เอาไว้กินนะคะ ก็จะใส่ถุงแพ็คไว้แบบนี้นะ จิมจะไม่ไว้ข้างนอกนะคะ รู้สึกว่า ถ้าเราทำเป็นเอาไว้ข้างนอกมันก็ไม่เสียเนาะ แต่จิมทำชุดก่อนน่าจะต้มนาน แล้วตรงนี้มันเปื่อย ตรงข้างบน ตรงยอดมันนะเปื่อย เสียดายมากเลย ก็ตั้งใจทำทุกครั้งแต่มันไม่เป็นนะ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็ต้มเหมือนเขาทำนั่นแหละ ต้มแล้วก็เอามาใส่ถุงก็ทำเหมือนเขาทำแหละ แต่มันไม่เป็นนะ ดูครั้งนี้เลยจะได้กินไหมเพื่อนๆ นี่จิมก็เอามาลงน้ำอย่างนี้นะคะ เอาอากาศออกนะคะ ก็ทำอย่างนี้แหละนะคะ ทำไม่รู้ถูกขั้นตอนไหมนะคะ ก็ทำตามเขาสอนเขาบอกนะคะ มันจะได้กินแต่ตอนแรกๆ นานๆไปมันก็ไม่เป็น มันเสียนะคะ มีทีแรกเลยที่ทำเป็น ที่ทำเป็นต้นๆนะคะ นี่ได้ที่ถุงนะคะ จิมว่าจะใส่ตู้เย็นไว้นะ เอาไว้ให้มันเย็นก่อนนะ เสียดายเพราะว่าทำได้ดีแล้วนะ เดี๋ยวจะเอามาชิมนะคะ ที่ต้มแล้วนะคะ นี่ มีหน่อไม้หวานด้วยนะคะ ก็จะต้มได้ประมาณนี้ก็กินก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ มันก็ไม่ขมเท่าไหร่นะ ขมนิดๆนะคะ ไม่ได้ต้มถึงขั้นไม่ขม มันต้มนานแล้วมันจะเปื่อยอย่างว่าแหละ อันนี้ก็จะทอดปลาให้เด็กน้อยกินนะคะ ก็จิมก็กินด้วยแหละ แต่ส่วนมากก็ ทำให้เด็กๆ ตัวเองก็กินผักกินอะไรไปนะคะ ปลาตัวนี้ซื้อมา 40 บาทนะคะ นี่กินทั้งวันแหละ ตัวใหญ่มาก <laughs> ข้าวเช้านะคะ นี่อาหารเช้านะคะ